สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้เจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 11 กันยายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ค่ะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 10 กันยายนก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ10 กันยานะคะ ใจให้เด่นเฉพาะกิจ 4 และ 3 เด่นพิเศษ 2 และ 1 เด่นปกติ 3 และ 2 เด่น VP 3 และ 2 นะคะ เด่นรวม 2 และ 9 นะคะพี่น้องคะเพราะเฉพาะกิจนะคะวนมา 392 ล่าง 55 นะคะ วันนี้มาเด่นรวมเลยนะคะพี่น้อง 2992 นะคะ พิเศษใจให้ 2 และ 1 บนมา 075 ล่าง 35 นะคะพี่น้อง วันนี้พิเศษไม่มานะคะ ปกติเข้าคู่ 75 นะคะพี่น้อง ปกติใจให้ 3 และ 2 บนมา 535 ล่าง 21 นะคะพี่น้องคะ เด่นมา 3 ก็แล้วก็ 2 นะคะ VIP ใจให้ 3 และ 2 บนมา 635 ล่าง 04 นะคะพี่น้องเด่นเข้า 3 นะคะ สถิติมีเข้าไม่หลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะมาต่อวันที่ 11 กันยายนค่ะ 11 กันยานะคะ ใจก็เอาผลการออกรางวัล 10 กันยา 4 ตัวบนมาคำนวณนะคะ ปกติพิเศษ VIP ปกติ 6075 พิเศษ 7535 VIP 8635 นะคะ6บวก7บวก5บวก7บวก5บวก3บวก5บวก8บวก6บวก3บวก5นะคะ ได้50ได้60นะคะพี่น้อง6 60ลบ1เหลือ59บวก1ได้62นะคะ ใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากได้3ตัวนะคะ พี่น้องคะ เอา6มาด้วยนะคะ ค่ะพี่น้องคะใจจะจับ2ตัวก่อนนะคะ พี่น้องค่อยไปดูคู่ตัวเด่นด้านล่างนะคะ91ถึง99นะคะ91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 11ถึง19นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ91ถึง99ค่ะ91 92 94 96 97 98นะคะ01ถึง09 01 04 03 06 05 09ค่ะ 11ถึง19 11 12 14 15 18นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะมาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้อง ค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ FC ทุกท่านจะตามทุกตัวก็ไม่ไหวนะคะพี่น้องคะ ค่าเด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่3และ2นะคะพี่น้อง วันนี้ก็เหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะพี่น้องคะ ไม่เบิ้ลก็ซ้ำนะคะจะมี2อย่างนะคะพี่น้องพิเศษ1และ0 BP 2และ1ปกติ2และ1 VIP นะคะ3และ2รวมทุกรอบนะคะพี่น้องคะอยู่ที่5และ9นะคะ ประมาณนี้นะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะสถิติก็มีเข้ามีหลุดกันทุกวันเช่นเคยนะคะ ค่ะ FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้อง3นะคะ31 32 30 35 39 2ก็เหมือนกันนะคะ25 29 20 21นะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะพี่น้องคะ ค่ะก่อนจบคลิปใจก็ขออนุญาตฝากไว้เช่นเคยนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ